สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวพาเอารถเจ้าปลาทูเจ้าปลาวานครับ ไปทดสอบ ใส่ดินตักดินกับทีมงาน สอ ยังก็ สอเพชร สอเพชรสมบูรณ์นะครับ โดยเสี่ยคมเพชรเอาขึ้นรถไอ้อ้วนเดี๋ยวค่อยนั่งน้ำเล่ากัน มาขึ้นกับแบงค์ดิแต่มาขึ้นนี่ <laughs> เนี่ยร้อนแต่ว่า วิ่งดิน
การนั่งข้างหน้า
วันละ50-60 เที่ยว ทีมงาน โดยแมคโคร XK 200 Mark 9 บ้านเรามี Mark 10 เนาะ Mark 10 Mark 8 ญี่ปุ่นมี Mark 9 ครับ รุ่น 9โอ้ดินงามคัก
ตอนนี้มันก็ฮีโน่เลย
นิ่มกว่าอยู่บ่ บ่ต้องเสือบหรอกคันเขียวนี่ก็เต้นอยู่คือจังกบนี่ มันแหนบมันโค้งหมดนี่เนาะ
นิ่มก็ฮีโน่
แอร์ก็เย็นแล้วแม่นบ่ ล้างระบบบดพันหา เฮ็ดไม่หมดเลย ล้างตู้ล้าง
แสดงว่าเขาบ่เฮ็ดพวกอะไรให้เดี๋ยวเฮ็ดเองก็ได้
บอกโยวันนี่ บอกโยวัน
ถอด
อย่าถอดนี่ถอดข้างล่างยกหัวขึ้นถอดข้างล่าง
บอก
น็อตเบอร์14ตัวเดียวข้างล่าง
บ่ได้ถอดนี่บ่
บ่อย่าไปถอดหันถุงลมสิระเบิด
อ๋อ
ถอดล่าง เบอร์14แล้วก็ถอดสลักออก แล้วเขาก็หมุนพวงยกหัวขึ้นหมุนพวงมาเลยมาตรงแล้วก็สุบขึ้นมันเป็นจำปาไหม บอกเขาเห็นอยู่วันเจ้าฟ้าโพด เมื่อวานว่าจะทำไม่เสร็จวันนี้ค่อยมาแล้วบอกว่าเอามาเลยว่าสั่น ด่วน
ตอนนั้นก็ไปไหน
บ่อดินกับคอนกรีตนี่แทบติดกันเลย ลอกหน้าจีนี่
โจกสาดิ
ทกสาเลยซื้อดินมานี่
ว้า
ดีแต่ว่า
โอ้รถมาใส่ดินไงเนาะ
ไงแล้ววะนี่ ว่าต้องเสือบ
ต้องเสือบแล้วไงแล้ว
ถ้าอยู่ทอร์นาโดพวกคนอ่ะพวกมันตีเกี่ยวอยู่หนากระจกจอเปิดว่าได้เลยดินี่
อย่าเปิดได้ดิ บางทีอยากได้ครับเนี่ย เอาพอแท้ แต่ว่ารถมันสิขาย40กว่า
นี่พาไปดูยูดีก่อน พาไปดูยูดีคันนี้ที่เราขายให้แกมา 3-4 ปีแล้ว ได้เฮ็ดอีหยังไปนี่ ไม่มีแต่ไม่ทั้งขางหักก็คือติ
เนี่ยก็เพชรเปลี่ยนผมเป็นฟ้าสูบ
อ๋อไปกินฟ้าสูบ
น้ำมันดับ
ยางเปลี่ยนเถอะไป
บ่
ไม่ก็ทนเนี่ยโอ้ยลมคุณ นี่ครับยูดีที่ขายมา ตั้งแต่3 ปีที่แล้วครับ รถทีมงาน เจิมหน่อยซิรถใหม่เป็นยังไงบ้าง ยางหลังลายนี้โอ้ต้ม <laughs> ได้การนี่เลียวคนขับไปโค้ไหม โอ้ เล่นกันแบบนี้เลยต้มเลย ฮึบฮึบ นี่ครับมาร์คนายที่มาจากบางนาแท็กเตอร์ครับ โอ้โหใช้งานดีครับมากครับเนี่ย ใช้ยาวๆเลย ผมให้แกถอดเหล็กกล่องออกเลยกลัวว่าแกจะใส่เยอะเกินไปครับเพราะว่ากระบะมันก็4 เมตรครับ ก่อนไปน้ำนางล่องนางไปน้ำเล่าจะเขียวไอ้สีรีวิวรถดูดีคันนี้ โอ้หล่อจริงๆใส่หมวกใส่อะไรแล้วครับคันนี้เจ้า ปาวาน โอ้คนขับแมคโครนี่ โหดได้ใจโหดได้ใจครับ วางดินนี่ สุดจัดเลย ไปอ้วนไป นั่งกับแกลองดู ดูฝุ่นครับทีนี้ ออกเกียร์ในเกียร์2ดูฝุ่นครับ แม่ลากฝุ่นไปเลย โอ้คำคูณเด้อเจ้าปาวาน พาเจ้าของคนใหม่หาเงินหาทอง เจ้าของก็ ขับรถเก่งซะด้วยครับ ว้าววู้วู้เลย เดี๋ยวเรามาดูยูดีคันนี้คันเดิมคันเก่าที่เรา พาไปซื้อ โอ้ แสดงว่ามาบิดอยู่บนรถนะเนี่ย เหล็กเยินหมดแล้ว ขึ้นไม่ตรงแล้วก็บิดอยู่บนนี้ ต้องหารีบหาไม้มาใส่ด่วนๆเลย วัยรุ่นทรงเชง โอ้ยังอยู่ดียังอยู่ดี เพชรสมบูรณ์ ชื่อแกชื่อคมเพชรนะโอ้ชื่ออย่างดุดันมากเลยคมเพชร เหมือนชื่อพระเอกในหนังเลย คมแฝก มาแล้ว แหมฝุ่น ไม่ต้องสืบ ขึ้นไปบนหลังคาเลยฝุ่น ต้องถอดแล้วอย่างนี้ เข้าไปหน้า ถ้ามีรถน้ำพอดี พามาชมหน้างานกันบ้างครับ เพราะว่าอยู่ทำไมวิ่งใกล้ๆวิ่งไปเร็วมาเร็ว ที่เทก็ติดถนนบ่อดินก็ติดถนนนี่เอง อยู่ใกล้ๆเลย นี่ โอ้ย จอดผิดทางแล้ว หกล้อคันนี้ได้ยินว่าจะขายนะ ซื้อมาจากทางสุรินทร์ครับคันนี้ หลายปีแล้วเลย ไป โอ้ขึ้นแต่ใช้เสียทอปแท๊ปล้อแท้ ขึ้นแต่ใช้เสียทอปแท๊ปล้อแทนดอก โอ้ มาฐานมาฐาน ใกล้แล้วตัวนี้ อ๋อใส่เต็มที่เลย กระบะ4 เมตรนะครับเนี่ย เราก็จะอำลาพาจากกันตรงนี้ครับ กับทีมงานสอสมบูรณ์ยังกับสอเพชรสมบูรณ์ นะครับทีมงานคุณภาพอีกหนึ่งทีมงานสนใจ
ของทีมงานเลยเนี่ย
เต้น เต้นท่าไหมไทยเบิ้งเนี่ย ไทยไหมไทยไหม
ผมบอกเนาะ
เต้นมาขึ้นมาบอกมาขึ้นไม่ดีมาบอก
เอาไม่นี่ก็ได้เอาไม่นี่ก็ได้
เอามื่อนี้มัน
เอาจังน้อยเอาจังน้อยเอาแก้เอาแก้
รุ่นนี้ต้องแค่เต่าเดียวเลย ตะเกีย โอเคโอเคเอาแอกทาเดี๋ยวถ่ายรูปให้แอกทารอๆนี่ มาทาน
แก้ไม้นะลูกพี่ของแก้ไม้นะ
เทแล้วเทแล้วโอเค จัดไป ทีมงาน
อันนี้งานเหมาเลยดิเนี่ย อะไรเดือนเลยดิเนี่ย
เหมาไรเดือนนี่
ไม่ขาดเลยดิเถาแก้มันมาเหงาแต่ว่ามีไอเนี่ยมัน แต่ว่ามีอาการนี่เถาแก้เหงา นี่ก็มาดู
แล้ว นี่ลูกค้ากระโทษส้มพริกได้หรอ
มี